สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัย ก็มีเรื่องที่จะมาพูดถึงอีกแล้วนะครับสำหรับหมอปลายพายกระซิบ คำว่าพายกระซิบของหมอปลายก็คือท่านยมครับยมพบาลยมมาทูตเนี่ยนะครับ เป็นคนที่พาพวกเราเนี่ย ไปตัดสินคดีถ้าเราเคยดูดูหนังพิภพมัจจุราชนะครับ ก็ตัวละคร ก็คือพญามัจจุราชแล้วก็จะมีสุวรรณกับสุวรรณ สุวรรณก็จะมีหนังสือ มีบันทึก เกี่ยวกับคุณงามความดีสุสุวรรณนะครับส่วนสุวรรณก็จะมีบันทึก คุณงามความความเลว แล้วเวลาเราจะไป ก็ยมทูตยมพบาลนะครับจะเป็นคนพาเราไปจากโลกมนุษย์ ไอ้ตรงนั้นไม่รู้ มันไม่ใช่นรกนะ เพราะว่ามันยังไม่ได้ตัดสินนะ พิภพมัจจุราชใครถึงฆาต ดับชีวีอะไรเงี้ยสุวรรณตรวจดูบัญชีใครทำดีได้ไปสวรรค์ แล้วก็สุวรรณถ้าทำความชั่วก็ตกนรกโลกะก็คือเป็นสถานที่ที่เป็นกลางๆครับ แล้วก็ พญายมนะครับยมพบาลยมมาทูต ก็มักจะมากระซิบ กับหมอปลายครับหมอปลายนี่ เริ่มแรกก็เป็นหมอดูเนี่ยครับหมอดูธรรมดาเนี่ย หมอดูตามหลักโหราศาสตร์เนี่ย พอตอนหลังก็ไม่ได้ดูเองละ คือมีพายมีท่านยมเนี่ยมากระซิบข้างๆจะให้ท่านยมเป็นคนดูดวงให้ แล้วก็โด่งดังมามากๆออกรายการเยอะแยะมากมายแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ผิดบ้างถูกบ้างท่านยมก็เสียผู้เสียคนไปไปนานพอสมควรแล้วนะ ก็เพราะหมอปลายเนี่ยแหละ ผมก็อยากจะบอกพวกเรานะครับก็อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อนะเพราะว่าบางทีท่านยม ท่านก็ไม่ได้เป็นคนที่มากระซิบหรอก ถ้าอันไหนถูกนะนั่นคือท่านยมอันไหนผิดก็คือหมอปลายนะครับ แล้วตอนนี้ มีสองเรื่องในข่าวเดียวกัน หมอปลายมาฟันธงว่าพรรคก้าวไกลโดนยุบ ฟันธงแต่หมอกฤษเนี่ยบอกไม่โดนยุบ ก็พายมากระซิบ พายจะเห็นหมดเลยสีหน้าท่าทาง จะเห็นอนาคตออกว่าอย่างนั้นเนี่ย ว่าพรรคก้าวไกลจะโดนยุบ แล้วก็มาเรื่องถึงคุณทักษิณคุณทักษิณ หมอปลายก็แนะนำว่าให้ให้ให้หนีไปนอกประเทศก่อน ก่อนที่จะต้องไปแบบไม่มีเกียรติไปตอนนี้ดีกว่า นี่หมอปลายแนะนำก็ไม่รู้ว่าคุณทักษิณจะเชื่อไหม ถ้าคุณทักษิณเชื่อก็ต้องหนี นะแต่ถ้าคุณทักษิณไม่เชื่อก็คงไม่หนีแต่แต่คุณพิธาจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเพราะว่า มันพรรคมันจะโดนยุบแล้วแต่ผมอยากจะถามหน่อยว่าถ้าพรรคไม่โดนยุบ แล้วก็ถ้าคุณทักษิณไม่ต้องหนี อยู่ในประเทศไทยจนแก่จนตาย หมอปลายจะมีเครื่องอะไรการันตีไหมจะรับผิดชอบในเรื่องราวที่พูดได้อย่างไรไหม มีไหมคือเวลาฟันธงก็ต้องฟันธงอ่ะไม่ใช่ออกมาพูดแบบ พูดไปเรื่อยอ่ะ พูดไปเรื่อยอ่ะ หรือ เวลาตอนขึ้นนะไม่ว่ารายการทั้งหลายแหล่นะที่เอาไปออกนะควรจะขึ้นซับด้วยว่า เป็น อะไรเป็นเฉพาะอะไรต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอะไรเนี่ยเพราะเดี๋ยวว่าคนมันเชื่อแล้วมันก็จะไปกันใหญ่แล้วก็พญายมยมมาทูตท่านมีมีหน้าที่มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง ท่านมีหน้าที่จับคุณทักษิณไปหาพิภพมัจจุราชเมื่อท่านเสียชีวิตท่านมีหน้าที่จับคุณพิธา ไปหา พิภพมัจจุราชตอนท่านเสียชีวิตไม่ได้จับด้วยเป็นหน้าที่เชิญแล้วก็นำทางไป แล้วยมบาลยมทูตนี่ก็มันไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทย ฝรั่งก็มีนะฝรั่งยมทูตส่วนมากจะใส่สูทผูกไทหน้าตาหล่อเหลา ประเทศไหนก็มีก็ไม่รู้ว่า หมอปลายนี่ที่มากระซิบหมอปลายนี่เป็นยมทูต ประเทศไทยใช่ไหม หรือไงก็ไม่รู้นะนั่นคือเรื่องที่อยากจะพูดและมีอีกเรื่องหนึ่งครับหมอปลายก็ไปทำพิธี คือก็ผมก็เคยเห็นนะผมก็อยู่สายมูมา มานานนะแล้วก็ศึกษาค้นคว้านี่มานานหมอปลายทำพิธี เพื่อให้คนในเพจ เพจที่เป็นแฟนคลับที่เป็นลูกศิษย์หมอปลาย ได้ ได้หมดหมดทุกข์หมดโศก เขาระบุข้อความว่าวันนี้หมอปลายได้ทำพิธีปล่อยจระเข้ เพื่อให้ลูกเพจทุกท่านหมดทุกข์หมดโศกหลังจากนี้ จะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของท่าน สาธุสาธุไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายนะ จริงๆก็ถ้าเรามีแฟนเพจเรามีลูกศิษย์ลูกหาเราก็ทำอย่างผมก็ทำอยู่เวลาผมทำพิธีบวงสรวงเวลาผมทำพิธีขอขมาเวลาผมทำพิธีขอพรผมก็จะให้ เพื่อนๆผมอ่ะคนที่อยู่สายมูเตลูหมดทุกข์หมดโศกเหมือนกัน แต่นี่หมอปลาย เหมือนกับจะไปไปหลอก คือถ้าเกิดว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ เบื้องบนเขาเป็นคนกำหนด แล้วหมอปลายจะไปหลอกเบื้องบนก็คือ เอาจระเข้ครับ ไปปล่อย นะ ตอนแรกผมก็ตกใจว่าเฮ้ยไปซื้อจระเข้มาจากไหนวะแล้วไปปล่อยที่ไหนวะอ๋อปรากฏว่าไม่ใช่ครับเป็นจระเข้ปลอม เป็นขนาดเท่าตัวจริงเลยนะ แล้วก็มีการ มีดอกไม้ธูปเทียนมีสายสิญจน์มัดปากจระเข้ แล้วก็เอาไปปล่อยไปปล่อยในคลอง หลังปั๊มน้ำมัน ปรากฏว่าเจ้าของคลองเนี่ยครับเจ้าของที่ออกมาด่า <laughs> ออกมาโวยวายบอกว่ามึงทำพิธีบ้าบออะไรก็ไม่รู้ ช่วยรบกวนมาเก็บ ไอ้ไอ้จระเข้เนี่ยกลับไปด้วยคือเอาไปปล่อยในบ่อคนอื่นเขาอะ ผมก็ไม่เข้าใจความคิดของหมอปลายพายไม่กระซิบหมอปลายบ้างว่าไอ้บ่อนี่มันไม่ใช่บ่อสาธารณะนะถึงมันเป็นบ่อสาธารณะก็เถอะมันก็จะต้องยิ่งเป็นบ่อสาธารณะยิ่งผิดกฎหมายเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดนะ นะเทศบาลอบตเขาก็จะจับนะต้องเสียค่าปรับนะห้าพันบาทนะหมอปลาย แล้วนี่ไปไปเอาไปทิ้งในเอกชนน่ะถ้าเขาไม่ข้างจามจับก็ได้นะหมอปลาย ก็ไม่เข้าใจทำไมพายไม่กระซิบหมอปลายว่าเฮ้ย มึงอย่าทำอย่างนี้เลย คือ มึงไปปล่อยในที่ของมึงดีกว่าไหมหมอปลายก็ร่ำรวยมีเงินมีทองก็ขุดบ่อแล้วไว้ทำพิธีปล่อยจระเข้ปล่อยแม่งจริงๆก็ได้ไม่ต้องปล่อยจระเข้หรอก จระเข้มันเป็นสัตว์สงวนหรือเปล่าวะ มันมาปล่อยไม่ได้ปล่อยตัวเหี้ยก็ได้ แต่ตัวเหี้ยเราก็ไม่รู้จะไปจับที่ไหนอ่ะเพราะก็ไม่มีใครมาจับเพราะตัวเหี้ยมันก็อยู่ตามลำคลองกันอยู่แล้วไม่ใช่ลำคลองอยู่ตามบ่อตามหนองอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่รู้จะปล่อยมันทำไมเพราะมันเป็นอิสระอยู่แล้วไง ส่วนปล่อยจระเข้จระเข้มันก็เป็นอิสระอยู่แล้วอ่ะ มันไม่ได้ จับขังแบบกรงหมานะเว้ยจระเข้มันขังอยู่แต่มันมีพื้นที่ ในพิษณุโลกก็มีบ่อจระเข้เขาก็เลี้ยงไว้เพื่อจะขายเอาหนังไปทำกระเป๋าไปทำอะไรทำนองนี้นะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะปล่อยจระเข้ทำไม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสายมูปล่อยจระเข้แล้วจะหมดทุกข์หมดโศกได้ไงเขาก็มีแต่ปล่อยปลาปล่อยหอยปล่อยเต่าอะปล่อยนกอะ และการที่ปล่อยปลาปล่อยหอยปล่อยเต่าปล่อยนกเนี่ยคนที่หมดโศกก็คือพวกปลาพวกหอยพวกนกไม่ใช่คนปล่อยนะเว้ยคนปล่อยก็ได้คุณค่าทางจิตใจก็เท่านั้นเอง นั่นคือสิ่งที่หมอปลายทำ ทำมาแล้วก็เป็นข่าว แล้วหมอปลายก็มึนๆก็ไม่สนใจอะไร หรือเดี๋ยวก็ไปบวชเป็น ภิกษุณี ก็โดนโจมตีมากๆตอนนี้ก็สึกออกมาก็มาเป็นหมอปลาย เหมือนเดิม ก็เลยงงๆกับเธอนะ ไม่รู้ทำยังไง ตอนนี้ต้องถึงขั้น ไปอยู่แก๊งกลุ่มที่ปกป้องพระพุทธศาสนาหรือเปล่า อะต้องไปถึงมือทนายอนันตชัยหรือเปล่า ต้องไปถึงมือ ต้นอ้อเป็นหนึ่งหรือเปล่าวะ ต้องไปถึงมือ หมอป่าหมอป่าหรือเปล่าวะเรื่องของหมอปลาพายกระซิบนะครับโอเคครับอันนี้ก็มาพูดจา เล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับสิ่งที่อยากจะบอกก็คือหนึ่ง หมอปลาย ฝากไปถึงท่านยมด้วยพรรคก้าวไกลอาจจะไม่โดนยุบสอง คุณทักษิณอาจจะหลุดคดีนะไปฝากด้วยเดี๋ยวท่านหมอปลายแล้วก็ท่านยม จะหน้าแหกแล้ววันที่สอง รีบไปเก็บจระเข้ด้วย เก็บโดยด่วน นะ มันเป็นบ่อของชาวบ้านเขา โอเค ครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ นี่ผมเขียนหนังสือนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับธรรมะสไตล์กิจ ก็สั่งจองกันได้ครับสามร้อย สองร้อยเก้าสิบบาทเงินไปเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัด ถ้าดูใน YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นมีน้ำหอมสายมูเตลูนะครับยี่ห้อมนตาเพิ่งไปเข้าพิธีเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนนะครับผมเป็นเจ้าพิธีในการบวงสรวงในการไหว้ครู ที่วัดราชบูรณะต่อหน้าพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาห้าร้อยเก้าสิบบาทครับช่วยซื้อ กันด้วยนะครับผมติดต่อผมได้ทาง เฟซบุ๊ก ดร.กิจพลเดชวิสัย ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับกิ้งก้างกันเข้ามา จะมา ร้องเรียนจะมาพูดคุยจะมาปรึกษาอะไรได้ทั้งนั้นนะครับขอเพียงส่งเสียงมานะครับตอนนี้ผมก็ทำคดีอยู่ สองคดีนะครับคดีหนึ่งก็คือคดีที่มี มีนายนายตำรวจมาร้องเรียนเรื่องมีการคอร์รัปชันที่ เกี่ยวกับสำนักงานพิสูจน์หลักฐานอีกคดีหนึ่งก็เป็นคดีของมาดามเปิ้ลที่ มีอดีตผัว ไปให้การเป็นเท็จออกรายการโหนกระแส ทั้งชั่วโมงเลยก็มีสองคดีนะครับมีอะไรก็มาพูดคุยกันสำหรับคดีของผมคดีใหม่ก็คือสว สมชายแสวงการก็แจ้งความจับผมหมิ่นประมาทก็โอเคก็ว่ากันไปนะครับ ก็ไม่ได้สนใจอะไรมันก็เป็นเรื่องจิบจิบเท่านั้นเองวันนี้ขอบคุณกับขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับมา